โอ้ แดดก็ฮ้อน รถก็มาลุ ข้าวก็อยาก ไปเยียะใดเหียนี่
โห น้อง รถเป๋นหยังน่ะ
รถเครื่องสตาร์ทบ่ติดอ้าย
เยียะใดบ่ใจ้น้ำมัน 2T ดีๆ น่ะ
โอ้ คนละเรื่องแล้ว
โอ้โห ไป หิวข้าวก่อ อ้ายปาไปกิ๋นข้าว
อยากข้าวอยู่
ไป อ้ายปาไปกิ๋นข้าว ร้านเจ้าหมู่เดียวกั๋นเนี่ย หนตางไปสนามบินนี่ บ้านดู่นี่
โอเค อ้าย
ซ้อนรถมา
รถนี่ละไว้เนี่ยเนาะ
ละไว้เนี่ย
โอ้ย
เนี่ย มาเถิงแล้ว ร้านตี้อ้ายปาไปกิ๋นนี่ ร้านนี้นี่
โอ้ อันนี้มันบ่อตกกุ้ง ใจ้ก่ออ้าย
บ่ใจ้แค่บ่อตกกุ้งนะ กับข้าวอาหารต๋ำส้มเปิ้นมีขายหมดเลยในนี่ บ่เจื้อลองตวยอ้ายมาผ่อ มีเมาะๆ ขาวๆ ตังในปะเลอะ
อันนั้นเราไปผ่อละ
เนี่ย ร้านเนี้ยอ้ายมาประจ๋ำ ปูดโถ ผ่อกุ้งลอ
โอ้ ขาวแต๊เนาะ
โถ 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 เอากุ้ง เนี่ย กุ้งเผากิโล ร้านเนี้ยอ้ายมาประจ๋ำเลยเนี่ย บ่อกุ้งเจ้าป้อไอ้นะ ต๋ำถาดเนี่ย เมนูเด็ดแต๊ๆ เลย
จะมีหยังเด็ดกว่านี้ก่อ
เด็ดแน่นอน ต๋ำถาดเนี่ย เดี๋ยวอ้ายจะปาไปผ่อเปิ้นต๋ำถาด สะดุ้งเป๋นกำเป๋นกำเลยนะ ต๋ำถาดนี่นะ
เอ้า ใค่ผ่อขนาดหอ
ไป เดี๋ยวเฮาไปผ่อ โอ้ ผ่อลอ พริกเนาะ พริกขาวจุโละแน่โด
แก่นบ่เละบ่เล่นวะโด
โอ้โห น้ำลายปุหมดโด ต๋ำส้มนี่ โห ดู ดู โอ้ ต๋ำส้มร้านนี่นะ เหมาะขนาดเน้อ บ่อกุ้งเจ้าป้อนะ ดู โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ มาแล้ว
ปูด โถ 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 อันนี้ต๋ำถาดเนี่ย ต๋ำถาดเมนูซิกเนเจอร์ของตี้นี่เลย อันเปิ้นมีอันนี้ตวย หมูแดดเดียวป่าช้าแดน นี่ เป๋นเมนูแหมนึ่งเมนูของร้านนี่นะ สุดยอดเลยเมนูหมูแดดเดียวของป่าช้าแดน คู่กับส้มต๋ำถาด ถาดใหญ่ๆ ขาวๆ เลยเน้อ
ยังขาวเลยล่ะ
นี่ๆๆ โอ้ โถ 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 ผ่อกุ้งลอดู กุ้งตั๋วใหญ่ๆ ขาวๆ นะ มาแล้ว กุ้งเผา อันนี้ก็เป๋นแหมเมนูขึ้นจื้อของตางร้าน กุ้งเผาบ่อกุ้งเจ้าป้อ
ตั๋วใหญ่ฮะละเนาะ
ตั๋วใหญ่กะ
กับข้าวเต็มโต๊ะเลยเนาะอ้าย
เนี่ย อ้ายตึงว่าแล้ว บ่อกุ้งเจ้าป้อนะ ตี้เปิ้นตั้งอยู่ทางไปสนามบินนะ หลังบิ๊กซี 2 นี่นะ เตี้ยเนี่ยเปิ้นมีกับข้าวเยอะแยะ บ่ว่าจะเป๋นมาเป๋นครอบครัว มาตกกุ้งจ่อมกุ้งกั๋น ทุกๆ วันเสาร์ 599 บาท เหมากั๋นไปเลย เป๋นบุฟเฟ่ต์เลย
อยู่ใก้บิ๊กซีสาขา 2 นี่บ่ได้เนาะ
นี่แหละ ใผส่งปี้ส่งน้องไปสนามบินมาแวะกิ๋นข้าวนี่ก็ได้
แล้วตังร้านเปิ้นมีกิจกรรมหยังพ่องนี่
ก็นั่นแหละ มีตกกุ้ง มีบุฟเฟ่ต์ ตกกุ้ง บ่อกุ้งเปิ้นมีสองไส้ ไส้เล็ก ไส้ใหญ่ บ่อตกกุ้งวันเสาร์ 599 บาท หรือว่าถ้าใผจะคิดเก็บแต้มเป๋นชั่วโมง ชั่วโมงละ 100 บาท ตกจ่อมกุ้งเนี่ย ครบ 10 ชั่วโมง เปิ้นแถมหื้อเลย 2 ชั่วโมง
โอ้
นี่แหละครับ ฝากไว้ตวยนะครับ บ่อกุ้งเจ้าพ่อ